อ่ะพร้อมลุยครับผมกด ulti ก่อนแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ตามด้วย skill สองนะปึ้มเรียบร้อย stun ไป stun ต่อแตกเลยครับผม skill สองมันแรงนะอย่าดูถูกนะโป้ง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  burst เลยนะครับผมนี่ เรียบร้อย กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมในคลิปนี้เรามาเล่นอลิสกันนะครับอลิสนะฮะก็เป็นตัวหนึ่งที่เราจะไม่ค่อยเห็นใน rank เท่าไหร่นะแล้วก็ไม่ค่อยเห็นเอ่อไม่ค่อยเห็นบ่อยก็ว่าได้นะครับมันจะสามารถเล่นได้ทั้งหมดสามตำแหน่งนะเลนกลางนะครับผมเลนกลางเอ่อเป็นเล่นป่าโอเค อี เอ็กซ์ พี นะครับผม อันดับแรกผมมาแล้วอัพเป็น skill หนึ่งครับผมในการทำ damage นะ เนี่ยทำ damage แล้วก็ใช้ในการเคลื่อนที่เมื่อกดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่าเราเจอ
You should return my
คูชิออนนะคูชิออ นมันก็เป็นสายตอดหนักๆนะครับเป็นตัว burst damage ก็ระวังด้วยแล้วกันนะครับผมอย่าให้โดนมีดมันบ่อยนะ <laughs> เราก็ตุยได้เหมือนกันครับอยู่นี่ครับ นี่
Only a dead body
เอ้ย
does not betray.
ไม่โดนครับถอยมาครับถอยมาถอยมายินจะเล่นครับ ยินจะเล่นนี่ stun ยินครับผม skill สองนะถ้ากด stun มันจะทำ damage แล้ว ก็เออก็
Am I that hideous?
stun นั่นแหละครับผมมันแรงอยู่นะ แรงอยู่พอสมควรนะครับ ตอนนี้เราเคลียร์เลนไปก่อนเราถูกกดดันเลนนะครับ
Isn't it
โดดเข้ามาปุ๊บแล้วก็ stun ไป
ease those hopeful minds?
แต่ก็ระวังระวังครับไม่ต้องกดเข้าไปนะ <laughs> โยนทำ damage นะยินยินยินใจเย็นเย็นยินโอ้โห พ่อหนุ่มคนนี้ก็เฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วจะเอาให้ได้จริงๆเลยทีเดียวเชียวนะครับ
The Empire.
แล้วถ้าพูดถึงการเล่นอลิสนะผมบอกเลยว่าผมเล่นแค่ไม่กี่ครั้งเองนะสำหรับอลิสดังนั้น ผมอาจจะบอกผิดหรือยังไงก็ไม่รู้บอกไม่ถูกกันนะ combo มันนะเออ ไปดูคลิปต่างประเทศมาแล้วก็เล่นเลยนะครับผมเอาแบบว่าถ้าเกิดผมมีข้อมูลที่แน่นกว่านี้นะผมก็จะทำคลิปแนะนำ combo ต่างๆนะครับผม
Kneel and offer your life to me.
แต่นี่ผมเล่น build แบบดูดเลือดตัดเลือดอะไรประมาณนี้มากกว่านะถ้าพูดถึง build นะ build item นะครับ อ่ะโอเคเราก็มาพูดถึง combo ที่ผมจะเล่นกันนะแบบง่ายๆเลยคือกด skill หนึ่งครับผมกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ตามด้วย skill สอง stun แต่เอ่อไม่สิผมจะต้องเปิด ulti ก่อนนะครับผมเป็นสาม สาม หนึ่ง สอง
I will drain every drop of blood from your body.
นะครับเป็น combo ง่ายๆสาม หนึ่ง สองนะครับผม กดสามปุ๊บอ่า ulti ปุ๊บมันจะปล่อยค้างไว้นะครับ มันจะเปิดกลางวงดูดเลือดเลยนะ นี่เห็นไหมดูนะถ้าเรา skill สอง stun ได้หืมพลาดนิดเดียว อ่ะไม่เป็นไรครับผมเราคงจะต่อเนื่องไม่ได้เราก็ถอยออกมาก่อนเนาะ อ่ะแฟนนี่มาครับผมไม่เป็นไรครับแฟนนี่มาก็กดดูดเลือดไปเลยครับ ดูดเลือดเราจะดูดไปเรื่อยๆนะครับผม ulti มันกดทิ้งไว้เลยครับไม่ได้กดค้างนะคือกดทิ้งไปเรื่อยๆครับผม แต่ก็ระวังด้วยครับมันจะโดดไปโดดมามา กดปิดได้เปิดได้นะครับผม
Little lamb.
เป็น auto cast นะครับ เป็นระบบ auto cast ก็คือกดเปิดทิ้งนะครับ กดครั้งเดียวนั่นแหละไม่ยาก โอ้โหปากิโต้มาครับ ระวังเออโคตรแรงโคตรแรงครับผม ดูดิ ดูดิ ดูเลือด ดูเลือด ดูเลือดได้ครับผม ไม่เป็นไร ดีดีไม่เป็นไรนี่คือไม่ได้ kill ไง เอเดี๋ยวตอนนี้ต้องหาเลือดก่อนครับผม กลับบ้านก่อน กลับบ้านไปเอาเลือดก่อนนะ เออ เออครับผม เดี๋ยวเราจะต้องออกให้ได้ครับ item ชิ้นแรกของเรานะครับ ก็คือ นาฬิกาแห่งกาลเวลาครับผม มันเป็นนาฬิกาใช่ไหม <laughs> มันเป็นคทาทองนะครับ เรียกง่ายๆว่าคทาทอง ผมชอบเรียกอย่างเงี้ยมากกว่า บางคนก็เรียกว่าลูกอมนะ ไอตัวนี้มันจะ
Even your blood can't wait to
เอฟเฟกต์มันดี มากเลยมันเด้งทั้งเลือด มันเด้งทั้ง mana คือมันโคตร perfect เลยนะครับ เนี่ยเหมาะมากๆ ที่เหลือเราก็ออกตัดเลือด แล้วก็ออกอะไรวะออก
Enjoy your last moment.
ดูดเลือด <laughs> ตัดเลือดกับดูดเลือดสองอย่างไม่ออกอะไรละ ถ้าเล่น damage ก็ได้ แต่ว่าผมว่าเล่นแท้งไปเลยดีกว่า แท้งแบบยืนแช่ๆไปเลยดีกว่า แรงของมันอยู่แล้วครับ มันแรง มันแรง ตัวมันแรงมักใหม่
Isn't it fun to tease those hopeful minds?
มักใหม่ มหาสัน มักใหม่มหาสันมาแล้วมาแล้วแล้ว
Your blood empowers
อันตีไปก่อน ฮัลโหล ฮัลโหล เออเออ
Only a
skill สองเออ stun อีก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 ไม่ให้หนีแล้ว หนีไม่ได้แล้ว หนีไม่ได้แล้ว เออ ไม่ได้แล้ว <laughs> รับมอบซะโดยดีเฮ้ยโคตรสะใจ ที่มันหนีไม่ได้ครับมันต้องหนีต้องหนืด มันต้องแชนติหนี ต้องมี flicker หนี เฮ้ย มันมาแล้วนาฬิกานะครับ นาฬิกาแห่งโชคชะตาของเรามาแล้ว โอเค แล้วก็
You should return my favor.
มันติดหนืด เมื่อกี้อะโคตรชอบเลย มันต้องหา มันต้องหาคลิปในการกด skill สองแล้วโดดไปหา ซึ่งมันไม่มีไง อ่ะพร้อมลุยครับผม กด ulti ก่อนแล้วก็ skill หนึ่งแล้วก็ตามด้วย skill สองนะ ปึ้ม เรียบร้อย <laughs> เฮ้ยโคตรแม่น คือมันโคตรแม่นจริงๆครับผม มันมันแม่นมันเกินไปละ <laughs> ตอนแรกคิดในใจว่าคงจะไม่โดนมันหรอก เออ ดีโดนอยู่ แล้วก็ไปเล่นตรงกลางต่อครับผม เรารีบฟาร์มนะ แต่รู้สึกว่าอลิสนี่มันถูกปรับมาใหม่หรือเปล่านะ ผมจำไม่ได้เลยนะ สมัยก่อนไม่เคยเล่นหรอก เห็นเขาว่าแต่ก่อนอลิสเนี่ยมันจะต้องเร่งเร่งในการฟาร์มมันมี stack ถาวรใช่ไหมเออมี passive ของมันคือฟาร์ม creep ไปเรื่อยมันจะเพิ่มระดับขึ้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่ขั้น อะไรก็ว่าไปครับผม แต่ว่าตอนนี้คือไม่มีแล้วใช่ไหม
Empowers me.
ใช่หรือเปล่าวะจำไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันช่างมันเถอะช่างมันเถอะครับผมแต่ว่ามันก็โหดเหมือนเดิม <laughs> นี่กด spell ครับผมอ้าอุ้ยอือรอดเว้ยรอดไหมเพื่อนจะช่วยไหมวะที่เดี๋ยวเลยเดี๋ยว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 โอ้โหโคตรเยอะเกิดเช้าโยนไปโยนเออ skill สองเลยครับผมดูเลือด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 เนาะสามตัวอยู่นี่เหรอโอ้สามตัวเลยอ่ะโยนไปโยนไปโยนไปจ้าเอ๋จ้าเอ๋นี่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 เยอะจังวะมึงเยอะจังวะโอ้โหนี่ไอ้เยอะยิงยีนี่โอ้โหโอ้โหมันเด้ากำแพงใส่ ว้าวว้าวว้าวดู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  ข้างบนเลยครับ คือหยินเนี่ยถ้าพูดว่ากลัวไหมไม่กลัวผมชอบหยินมากๆเลยเพราะว่าเราเอา spell สะท้อนมานะครับแก้แค้นมันทำให้หยินนี่เล่นยากนะเปิด ulti วิ่งใส่แล้วครับอยากเล่นก็เล่นครับปังปังปังแตกนะแตกเรียบร้อยครับผม คือโซโล่มาเลยครับผมโซโล่มาเลยหยินนะ กดเข้ากดเข้าไปเลยนะไอ้สังเวียนของมันน่ะดึงผมเข้าไปเลยมิติอันนั้นนะ คือแบบชิวๆถ้าถ้าผมมี spell นะสะท้อนนะชิวๆครับผมทั้งดูดเลือดด้วยแล้วก็กดสะท้อนไปด้วยนี่ เจ็บๆเดี๋ยวเดี๋ยวตัดเลือดด้วยต้องมีตัดเลือดด้วยนะหยินมีตัดเลือดนี่ผมมันมันบอกเลย เนี่ยถ้าไม่งั้นก็ออกของสะท้อนนะผมเพราะหยินไม่ชอบตัวสะท้อนอยู่แล้ว นี่ก็ แต่ปัญหาผมอย่าไปโฟกัสที่หยินมากเราไปโฟกัสที่ตัวอื่นด้วยก็อาจจะเป็นนักยิงอาจจะเป็นตัวที่เราไม่ได้สังเกตนะนี่หยินมาข้างๆเราแล้วเนี่ย จะยังไงดีว้าวมันดึงเพื่อนเราเข้าไปแล้วบินไปหาแล้วจ้ะเอ้ยไม่ได้เลยเอามาดิหยินยิงตีกูตีตีกูเถอะตีกูตีกูตีกูเออ มานาหมดเว้ยเสียดายเสียดายจริงๆนี่ยังไง โอ้โคตรเดือดโคตรเดือดโอ้โคตรเดือดมากคนเดียว
Look at me, darling.
ได้กูชอนนายเฟี้ยวฟ้าวมากเลยนะ ตอนนี้ฉันจะต้องจัดการชอนให้ได้เลย ข้างตรงกลางมีสองตัวสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องดักแถวนี้แน่นอนนะผมเพราะว่ามันก็ เออเล่นเท้าเต่าอ่ะมันต้องเล่นเท้าเต่าครับ นี่เล่นเต่าอันตีไปเลยครับผมมา ลูกพี่ลูกพี่จ๋าดาวคะนองมาเร็ว เฮ้ยเห็นปากิโต้ว่ะ เฮ้ยเฮ้ยมามาตีกูหน่อยตีกูหน่อยเออเปิด spell ครับผมเป็นไงตึบตึบตึบเจ็บไหมมึง <laughs> เจ็บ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 ครับเจ็บเจ็บ มา มาเลยเออต่อยกูสิต่อยกูสิต่อยเลยต่อยมาพวกมึงต่อยมาสิ เฮ้ยล้อเล่นนะ เออเออมาอีกมาอีกเอากูสิมึงเอากูสิ เจ็บเจ็บเป็นไงครับแตกสี่ครับมียะกินเรียบ <laughs> เป็นการดึงเวลานะเขาเรียกว่าการซื้อเวลาให้เพื่อนครับผมผมก็พูดไปงั้นแหละจริงๆผมก็เอาตัวตัวก็ไม่รอดแล้ว <laughs> เกือบเอาตัวไม่รอด แต่ความเป็นจริงก็คือมันเป็นเรื่องที่ดีครับถ้าเรายื้อให้เพื่อนได้เล่นอย่างมิยะนี่ได้ยิงฟรีแบบเมื่อกี้นะผมบอกเลยว่า จิ๊บจิ๊บนะครับชัยชนะอยู่ใกล้เกินเอื้อมนะครับผม นะ ใช่ไหมวะกูพูดผิดพูดถูก ไม่ไกลเกินเอื้อมสิเออใช่ผมพูดผิด <laughs> นี่อ้าวอ้าว stun ครับ stun ไปตันต่อแตกเลยครับผม skill สองมันแรงนะอย่าดูถูกนะโป้ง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  burst เลยนะครับผมนี่โคตรแรงเลยเราดูดิเออคือกูเจ็บเฮือเฮือเอาไปกินกรูเชียน เออเรียบร้อยเฮ้ยสะท้อนกลับไปข้างหลังกูจะ warp นะปุ๊บเนี่ยไม่รู้สิท่า <laughs> จะตามไหมจะตามไหม แต่ว่าอย่าลืมนะว่าไอตัวเซเบอร์นะเวลามัน
You should return my favor with your blood empowers me.
ปล่อยกงจักรอ้อมตัวนี้คือต่อให้ไม่ไม่ได้อยู่ตรง map หรือว่าอยู่ใกล้ creep ศัตรูเนี่ยมันก็มองเห็นนะในที่มืดๆ <laughs> ไอ้ skill นี้นะ
Your blood empowers me.
เปิดปุ๊บแล้วก็โดดเข้าเลยนะครับจะดีสักกว่า โอเคเราฟาร์มไประดับหนึ่งแล้วเริ่มเข้าเตาแล้ว เอาอีกแล้วครับเรามีสะท้อนครับผมซัดหน้ามาเลยครับผมมา
Hello.
มาเป็นไงโคตรเจ็บผมบอกแล้วเฮ้ยมานี่มานี่เพื่อนมึงมานี่สิ โอ้โห โยนไป นี่เรียบร้อยได้เหมือนเดิม คราวนี้เราก็เออไม่ตีเต่าใช่ไหม <laughs> มันจะขาดนักซอยครับผม
Isn't it fun to tease those?
ตีไม่ได้เลย ขาดนักซอย เฮ้ยเฮ้ยเอาจริงเอาจริงเอาจังเอ้ยเอ้ยเอ้ยโป่งป้างแตกเออดีมาก มันมาแล้วมันเด้าเสาเข็มโยโห
Me.
มาทางนี้เว้ยทางนี้เว้ย โอเคต่อไปต้องได้ปีกครับผมปีกราชินี ปีกราชินีตัวนี้
Look in the eye. Am I that hideous?
มีข้อดีนะครับผมก็คือเราเนี่ยถ้าเกิดเราเลือดน้อยโดนตีแบบอยู่นานๆใช่ไหมเราดูดเลือดไปด้วยใช่ไหมครับ ยิ่งเลือดเราน้อยลงมากเท่าไหร่นี่ damage ก็จะแรงขึ้นเท่านั้นนะ ครับผม
Enjoy your last moments.
ก็คือดีมากๆเป็น item ประเภท Counter Attack นะครับผม
Your end nears.
Counter Damage ศัตรูนั่นแหละเออมันก็ถือว่าดีนะ เกี่ยวกับ
Keep it authentic.
พวกไหนอะเฟสลินเล่นก็ดี
Drink directly from the neck.
อ่าคาโตกัดเล่นก็ดีนะครับผม <laughs> อ่ารู้ตัวอีกนี่มาอยาก buff ใช่ไหมมานี่สิ
Me! Only a dead body
ไม่เอาได้ ไม่เอาก็ได้
does not betray.
เล่นมันเลย เออเอออันไปเออเรียบร้อยแตกครับผม ตรงกลางครับผมเบรติกยิงมาโอ้โหบากิโต้ครับผมบากิโต้อย่างห้าวเลยตูมจะเหลืออะไรครับผมโดดลงขนาดนั้นนะ แบนเลยครับผมแบนเละเลยนะฮะ โอเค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  มิยะก็คือเฝ้าครับผม <laughs> เขาสมแล้วสมแล้วที่เป็นนักยิง assassin จริงๆเลย โอเคเคลียร์เลนครับผมเปิด
Kneel and offer your life to me.
ulti เคลียร์ไปเลยนะสำหรับอาริสครับผม ulti มันไม่ได้มี cooldown อะไรขนาดนั้น <laughs> เนี่ยมันมีแค่นี้ครับกดเปิดกดปิดแค่นั้นแหละ mana หมดมันอยู่ที่ mana นะ
Your blood empowers me!
ยิ่ง mana เยอะไม่ลดเลยนี่ก็คือเปิดได้ตลอดกาลและนานเทิน
Even your blood can't wait to escape from you.
อืมไม่มีใครคิดจะเล่นหรอมิยะไม่คิดจะเอา หลอดบ้างเลย ขอเช็คหน่อยได้ไหม
I will drain every drop of blood from your body.
ไม่มี คนอยู่นี่แต่ปากิโต้อยู่ บนนะ ศัตรูก็เกิดหมดแล้วระวังโดนแคมป์นะครับผมโดนแคมป์อาจจะดักอยู่ทำแถวๆ buff red อะไรเงี้ยแถวๆ buff red นะเออก็ระวัง ตรงนี้ก็เล่นกันตรงนั้นโอ้โหมามาเยอะมาเยอะครับมาเยอะ ulti ไปก่อนมาไม่ทัน ulti ไม่ทันใช่ไหมเนี่ยได้แล้ว stun ไปหนึ่งที เข้าไหมพี่เข้าไหมเข้าไหมเออเข้าไหมเข้าไหมเออเข้าไหมเข้าไหมแต่ป้อมตีกูไงเพื่อนเอ้ยใจเย็นหน่อยโอ้โหป้อมตีเจ็บมากเลยนะ จ้า มันเจ็บตรงป้อมนี่แหละ <laughs> ไม่ไม่เจ็บตรงไหนเลยมันเจ็บตรง
Your heart is beating for me.
ป้อมอย่างเดียวเลย บ้าบอมาก โอเคโอเคฟาร์มไปเอา buff ดิเอา buff มันดิตัด buff มันดิ เออตัด buff มันสิ
Darkness is closing in on the
อ่า มันเริ่มเกิดกันแล้วครับผม ต่อไปก็เบทิกก็ตัวสุดท้าย ไปเล่นเลนกลางกัน เราก็เอาป้อมบนครับชิงความได้เปรียบเรื่องการเงินก่อน คราวนี้เราก็โยน skill ดึงเข้าครับผมปึ๊บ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 มันอยู่ในป้อมอยู่ยังไม่ควรเล่นนะ มีหยินอยู่ตรงนี้ครับผมหยินอ่าได้ kill ไปหนึ่งตัว วิ่งเข้ามายังไงต่อเฮ้ยว่าไงหยินเล่นเล่นกันไหมหยิน ผมไม่กลัวนะแต่ mana ผมหมด <laughs> ผมไม่กลัวแต่ mana ผมหมดไง
Your blood empowers me.
หยินบอกวิ่งอย่างเดียวครับลูกพี่ผม อะไรวะ อะไรวะหยินโหป๊อตว่ะ คือแบบมันมันแพ้ fight ผมอะหลายรอบนะแบบสองรอบสามรอบมั้งถ้าแบบที่ผ่านมานะ ก็จะทำให้เกิดอาการ panic นะถ้าเจออลิสแบบตอน late game <laughs> กด spell มันก็คิดในใจว่าเรามีสะท้อนด้วยอะไรอย่างนี้
Look, even your blood can't wait to escape from
อืม อ้าวคราวนี้ปีกราชินีมาแล้วครับ ไม่กลัวแล้วนะ นี่มาสิครับ <laughs> มาสิครับ ไม่ต้องเล่นหรอกเชื่อดิเออไม่ต้องเล่นหรอกหินนะ หินไม่ต้องเล่นละหินนะ เอาบินมาทำอะไรบินมาทำอะไรเออโดน stun ไปทีนึง <laughs> วูบวาบ
You should return my favor with blood.
ยังไงยังไงยิง มาที่เบทิก เบทิก เอ่อต่อไปเป็นดูดเลือดนะครับผมถ้าออกตัวนี้ได้ก็ยิ่งจะดูดเลือดแรงกว่าเดิม นะตัดเลือดก็น่าจะเอายากแล้วตอนนี้ ตูม โดดลมไหมเมื่อกี้โดดลม อ่ะเราน่าจะจบได้ไหมครับ รอดูนะ ปึ๊บ เฮ้ยเอานะเอาเรื่องอยู่นะ เออเอาสุดดิเอาสุดดิเอาสุดดิได้ด้วยว่ะเฮ้ย โอ้ยโอ้ยปั๊บปั๊บ
Look at me, darling.
เฮ้ยป้อมตี
Am I that hideous?
แตกเลย ที่แตกเลยเมื่อกี้อายอาย เอ่อ ไปให้ทัน สู้สุดชีวิต สุดชีวิต ใครวะวะใครวะ มองไม่เห็น สุดชีวิตเออไม่ทันจบแล้ว โอเคครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนี่ก็เป็นการเล่นอลิสแล้วก็การแนะนำแนะนำนะแนะนำคร่าวๆนะครับผมเพราะว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เล่นอลิสบ่อยนะครับแล้วก็อาจจะไม่ค่อยรู้ combo มากก็เป็น combo พื้นฐานที่เราเห็นเราก็เล่นเป็นอยู่หรอกประมาณนี้นะนะครับผมก็ไปดูเข้ามาแล้วก็มาเล่นนะครับมาแนะนำกันนิดๆหน่อยๆครับกับ build item การเด้งเลือดมหาศาลตรงนี้ครับผม <laughs> นะก็เอาไปเล่นกันได้นะครับง่ายๆเลยนะครับผมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ